ยี่สิบ วินาทีกับเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ salad spinner watercress ล้างน้ำตั้งทิ้งไว้ สอง ชั่วโมง มีน้ำเยิ้มๆอยู่ วิธีการเลือกซื้อแบบไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายให้กับเราเยอะมากนะครับ ผักเราจะไม่ใส่เต็มนะครับ เลือกใหญ่ไว้ก่อนได้เปรียบครับ หน้าตาเหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มีแบรนด์นะครับ มีการรับประกันแบรนด์ไม่มีนะครับ ถ้าอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเสียนะครับ อาจจะต้องทิ้งทั้งเครื่องนะครับ มอเตอร์เนี่ยดีกว่า เวลามอเตอร์ตัดการทำงานแล้วจะหยุดเร็วนะครับ ตัดการทำงานแล้วนะครับ อันนี้หยุดเลยนะครับ อันนี้ยังหมุนต่อเลยครับ อุปกรณ์แข็งแรงกว่าตัวปั่นอันนี้ครับของมีแบรนด์นี่ขนาดใหญ่ ไม่มีแบรนด์ขนาดต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มีแบรนด์คงทนกว่านะครับ และความเนียบนะครับ ขอบสันต่างๆ ไม่มีความคมนะครับ มีแบรนด์เนี่ยครับขอบสันต่างๆเนี่ยมีความคมเนียบกว่าเยอะครับ